สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอมเมนต์ออนไลน์กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ หลังจากที่ได้มีการปล่อยวิดีโอโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยตัวใหม่ล่าสุด ภายใต้ชื่อคอนเซปต์ที่ว่า Even More Amazing ซึ่งเป็นวิดีโอที่สวยงามมากๆเลยครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถเข้าไปรับชมตรงลิงก์ที่โพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้รับชมวิดีโอตัวนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกก็มาบอกว่า ฉันรู้สึกคิดถึงเมืองไทยจะแย่อยู่แล้ว เมื่อไหร่จะเปิดเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องมีการกักตัว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทำวิดีโอได้ดีมากเลย เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจมากๆ มันทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่ประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมาครับ ว้าว นี่มันเจ๋งมากๆเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นวิดีโอที่เยี่ยมและคุณภาพความละเอียดที่ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นโฆษณาที่ยอดเยี่ยม แสดงถึงความเป็นมืออาชีพได้ดีมากๆเลย ความคิดเห็นถัดมาครับ น่ารักจังเลย มีน้ำตกอยู่ในเค้กด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้ามาในตอนนี้คุณต้องเข้านอนเวลา 3 ทุ่มนะ เพราะโควิดจะตื่นมาทำงานเวลานั้น ฮ่าฮ่า ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเวลาเคอร์ฟิวนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ว้าว ฉันรักบรรยากาศเหล่านี้ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี ขอพระเจ้าคุ้มครอง ทักทายจากสหราชอาณาจักร และความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันชอบวิดีโอนี้มากเลย ประเทศไทยสวยงามมาก รักจากสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นถัดมาครับ เจอกันในเร็วๆนี้ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับ ว้าว ประเทศไทย ฉันรักคุณมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นโฆษณาที่เยี่ยมมาก แต่น่าเสียดายที่ทุกคนต้องซื้อประกันพิเศษ กักตัวขั้นต่ำ 7 วัน จ่ายค่าตรวจโควิด 2 ครั้ง และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถให้บริการได้ในตอนนี้ ฉันจะรอวันที่เปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ มันเป็นวิดีโอที่ดีมาก แต่น่าจะมาโปรโมทผิดเวลาหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ มีใครช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าวัดในช่วงที่1นาที19วิคือวัดอะไร และก็มีคนไทยมาตอบกลับว่า วัดพระธาตุดอยพระชาน จังหวัดลำปาง ภาคเหนือของประเทศไทย พวกเรายินดีต้อนรับ ความคิดเห็นต่อมาครับ รักวิดีโอนี้ดีกว่าวิดีโอก่อนๆที่ผ่านมามากเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ มันอัศจรรย์มาก ฉันชอบที่เอาแลนด์มาร์คต่างๆของไทยไปวางไว้ในสถานที่ต่างๆเหล่านั้นทั่วโลก ประเทศไทยกำลังประกาศให้ชาวโลกทุกคนทุกที่รับรู้ถึงความสวยงามของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันวางแผนที่จะไปประเทศไทยในปีหน้า หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยมีความคิดสร้างสรรค์ด้านการโฆษณามากๆ ด้วยความเคารพจากฉัน และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันเป็นเวลานานมากแล้วที่ไม่ได้ไปเที่ยวแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนประเทศแรกที่ฉันจะเริ่มออกเดินทางก็คือประเทศไทย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้รับชมวิดีโอการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคอมเมนต์ออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ